VOA News.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง VOA ภาคภาษาไทย เสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน ประจำวันพุธที่ 31 สิงหาคม 2565 ตามเวลาประเทศไทยนะคะ ซึ่งวันนี้มีดิฉันนีที่การกำลังวัน ร่วมด้วยคุณรัตพลอ่อนสนิทร่วมดำเนินรายการวันนี้นะคะสำหรับหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ค่ะ อดีตผู้นำโซเวียต มิคาอิล กอร์บาชอฟ ถึงแก่อสัญกรรมในวัย 91 ปี เซเลนสกี้เตือนทหารรัสเซียหนีไปหากอยากมีชีวิตรอดไต้หวันยิงเตือนโดรนกองทัพจีนหลังผู้นำกร้าวพร้อมตอบโต้อย่างรุนแรง สื่อจีนเผยพรรคคอมมิวนิสต์จีนเตรียมจัดประชุมใหญ่ครบรอบ 20 ปี 16 ตุลาคมนี้ สั่งพักงานบิ๊กอนามัยโลกปมเหยียดเชื้อชาติและพฤติกรรมไม่เหมาะสม ฝรั่งเศสกล่าวหารัสเซียใช้การส่งก๊าซเป็นอาวุธสงคราม ส่วนเสริมข่าววันนี้ส่องอนาคตรถอเมริกันพันแรงในตลาดยานยนต์ไฟฟ้าและจะส่งท้ายกันวันนี้ที่รำลึก 25 ปีเจ้าหญิงไดอาน่าสิ้นพระชนม์ราชวงศ์อังกฤษเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร รอติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสดสายตรงจาก VOA สดจากกรุงวอชิงตันค่ะ ข่าวแรกวันนี้คุณรัตพลต้องไปเริ่มกันที่รัสเซียกันก่อนเลยนะคะ
ครับเป็นความสูญเสียนะครับอดีตผู้นำคนสุดท้ายของสหภาพโซเวียตนะครับมิคาอิล กอร์บาชอฟถึงแก่อสัญกรรมด้วยวัย 91 ปีตามรายงานของ AP ในวันอังคารนะครับ สำนักข่าว AP อ้างอิงจากสื่อหลายสำนักของรัสเซียนะครับที่เผยแพร่แถลงการจากโรงพยาบาล Central Clinical Hospital ที่ระบุว่ากอร์บาชอฟอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตถึงแก่อสัญกรรมด้วยอาการป่วยเรื้อรังแต่ว่าไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สื่อ TASS ของรัสเซียรายงานเพิ่มเติมว่าร่างของกอร์บาชอฟนั้นจะนำไปฝังที่สุสานโนโวเดสวิชี ในกรุงมอสโกของรัสเซียเคียงข้างกับภรรยาผู้ล่วงลับของเขานะครับ แม้ว่ามิคาอิล กอร์บาชอฟจะดำรงตำแหน่งอดีตผู้นำสหภาพโซเวียตคนสุดท้ายในเวลาไม่ถึง 7 ปีแต่เขาก็ได้สร้างการเปลี่ยนแปลงมากมายนะครับและการเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วเหลือใจในตอนนั้นได้นำไปสู่การล่มสลายของสหภาพโซเวียตที่ปลดปล่อยประเทศในยุโรปตะวันออกหลายประเทศจากการครอบงำของรัสเซียและสิ้นสุดสงครามเย็นนะครับในยุคตกต่ำของกอร์บาชอฟอำนาจของเขานั้นเสื่อมถอยลงจากความพยายามก่อรัฐประหารในเดือนสิงหาคมปี 1991 เขาได้ใช้ช่วงเวลาสุดท้ายในการดำรงตำแหน่งผู้นำมองการล่มสลายของสหภาพโซเวียตจนกระทั่งเขาลาออกจากตำแหน่งในวันที่ 25 ธันวาคมปีเดียวกัน และสหภาพโซเวียตนั้นก็ได้เลือนหายจากแผนที่โลกและกลายเป็นรัสเซียในเวลาต่อไปครับ
ค่ะซึ่ง 25 ปีหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียตนะคะกอร์บาชอฟได้เปิดเผยกับ AP ว่าเขาไม่คิดจะใช้อำนาจในการผนวกรวมสหภาพโซเวียตไว้ด้วยกันเพราะเกรงว่าจะเกิดความวุ่นวายโกลาหลอย่างมากนะคะและในช่วงปลายวาระผู้นำโซเวียตของเขาจะดูซึ่งไร้อำนาจแต่กอร์บาชอฟก็มีบทบาทในช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ 20 นะคะเมื่อเทียบกับนักการเมืองในยุคเดียวกันซึ่งเขาเคยกล่าวกับ AP เมื่อปี 1992 หลังจากก้าวลงจากตำแหน่งผู้นำอดีตสหภาพโซเวียตว่าผมมองเห็นตัวเองในฐานะชายที่เริ่มต้นการปฏิรูปที่จำเป็นต่อประเทศชาติต่อยุโรปและต่อโลกนะคะซึ่งกอร์บาชอฟนั้นได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพในปี 1990 ในบทบาทการยุติสงครามเย็น และแต่ว่าในประเทศบ้านเกิดของตัวเองนั้นเขากลับถูกดูหมิ่นอย่างมากนะคะโดยชาวรัสเซียก็กล่าวหาเขาว่าเป็นตัวการที่ทำให้สหภาพโซเวียตล่มสลายและพันธมิตรทางการเมืองของเขาก็ตัดสัมพันธ์และโยนให้เขาเป็นแพะรับบาปกับความวุ่นวายที่เกิดขึ้นในประเทศค่ะ ไปกันที่ยูเครนกันต่อเลยนะคะคุณรัตพลคะ
ครับประธานาธิบดียูเครนโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นั้นกล่าวปราศรัยในวันจันทร์และยืนยันว่ากองทัพยูเครนนั้นจะเดินหน้ายึดดินแดนกลับคืนมาจากรัสเซียและจะขับไล่ทหารรัสเซียให้กลับไปในชายแดนของตนเองนะครับเขากล่าวว่าหากรัสเซียนั้นยังต้องการมีชีวิตรอดถึงเวลาแล้วที่ทหารเหล่านี้ต้องหนีกลับบ้านไปนะครับ สำนักประธานาธิบดียูเครนรายงานว่าเกิดการต่อสู้อย่างหนักที่เขตปกครองเคอร์ซอนทางใต้ของยูเครนในวันอังคารหลังจากที่ทหารยูเครนประกาศว่าได้เริ่มปฏิบัติการตอบโต้เพื่อยึดดินแดนดังกล่าวกลับคืนมานะครับ กระทรวงกลาโหมอังกฤษเปิดเผยในวันอังคารว่าทหารยูเครนหลายกองพันได้โจมตีหน่วยปืนใหญ่ใส่ทหารโซเวียตในแนวทั่วทุกภาคใต้ของยูเครนนะครับและว่าตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมกองทัพรัสเซียนั้นพยายามจัดกำลังทัพใหม่ในฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเดนิโปรในเขตเคอร์ซอนทำให้กองทหารของรัสเซียส่วนใหญ่ในบริเวณดังกล่าวนั้นต้องลดกำลังลงและต้องพึ่งพาเส้นทางขนส่งเสบียงที่เปราะบางต่อการถูกโจมตีครับคุณอิทธิการ
ค่ะอย่างไรก็ตามทางกระทรวงกลาโหมของรัสเซียนะคะก็ยืนยันว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้สกัดการโจมตีของยูเครนในแถบเคอร์ซอนและมิโคลาอีฟเอาไว้ได้และสร้างความเสียหายครั้งใหญ่ให้กับกองกำลังยูเครนนะคะแต่ในช่วงหลายสัปดาห์มานี้ค่ะสถานการณ์การสู้รบในดอนบาสก็เริ่มคงที่โดยทั้งสองฝ่ายก็ผลัดกันยึดครองและสูญเสียดินแดนให้กับอีกฝ่ายในขณะที่ชาติตะวันตกนั้นก็ยังจัดส่งอาวุธและความช่วยเหลืออื่นๆให้กับยูเครนอย่างต่อเนื่องค่ะไปกันที่จีนกันบ้างนะคะสำหรับการประชุมใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์ที่มีการกำหนดวันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะคุณรัฐพล
ครับตามกันมานานแล้วนะครับว่าตกลงจะกำหนดเป็นวันไหนนะครับก็พรรคคอมมิวนิสต์จีนล่าสุดนะครับบอกว่าจะจัดประชุมใหญ่เริ่มตั้งแต่
ค่ะ
16 ตุลาคมนี้นะครับโดยคาดว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนนั้นจะได้รับการรับรองให้ดำรงตำแหน่งเป็นสมัยที่ 3 ครับคุณอิทธิการ
ค่ะ
ซึ่งนั่นจะทำให้สถานะของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นกลายเป็นผู้นำที่ทรงอำนาจมากที่สุดนับตั้งแต่เหมาเจ๋อตุงนะครับ กรรมการโพลิตบิโรซึ่งเป็นกลุ่มบุคคลที่ทรงอิทธิพลสูงสุดของพรรคคอมมิวนิสต์จีนประกาศวันเริ่มการประชุมใหญ่ของพรรคซึ่งจัดทุกๆ 5 ปีนะครับและจะใช้เวลาราว1สัปดาห์โดยจะเป็นการประชุมแบบปิดในหอประชุมใหญ่ประชาชนจีนบริเวณจัตุรัสเทียนอันเหมินในกรุงปักกิ่งนะครับ ประธานาธิบดีสีปัจจุบันนั้นอายุ 69 ปีนะครับได้รวมศูนย์อำนาจไว้ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์เมื่อ 10 ปีก่อนและได้กำจัดกลุ่มก้อนฝ่ายตรงข้ามเป็นเวลาต่อมานะครับ ภายใต้การปกครองของสีจิ้นผิงจีนก็ได้ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญบนเวทีโลกหลายด้านในฐานะผู้นำประเทศกำลังพัฒนาและเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของโลกในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่2ที่มีสหรัฐเป็นแกนนำหลักครับ
ค่ะในประเด็นนี้นะคะผู้อำนวยการสถาบันจีนแห่ง University of London Steve Chang ก็ให้ทัศนะว่าประธานาธิบดีสีจะนำพาประเทศไปสู่นโยบายที่มีจีนเป็นจุดศูนย์กลางมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะนโยบายต่างประเทศนะคะและยังบอกด้วยว่าเขาจะเน้นย้ำความสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์ในฐานะผู้นำในทุกสิ่งในประเทศจีนและพรรคเองก็ยินยอมที่จะเดินตามผู้นำอย่างเต็มที่เช่นเดียวกันนะคะโดยในปี 2018 ค่ะประธานาธิบดีสีก็มีคำสั่งยกเลิกข้อจำกัดที่ให้ประธานาธิบดีจีนนั้นสามารถดำรงตำแหน่งได้เพียง2วาระเพื่อที่จะปูทางให้เขาสามารถขยายเวลาในการอยู่ตำแหน่งนี้ต่อไปเป็นสมัยที่3หรือว่ามากกว่านั้นนะคะนักวิเคราะห์เชื่อว่าในการประชุมครั้งนี้ค่ะจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งสำคัญภายในพรรค แต่จะมีการคัดสรรผู้ที่จะมาทำหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีหลี่เค่อเฉียงที่จะเกษียณในเดือนมีนาคมปีหน้ารวมถึงต้องมาจับตากันว่าใครนั้นจะมานั่งในคณะกรรมการโพลิตบูโรชุดใหม่ร่วมกับประธานาธิบดีสีรวม7คนนะคะโดยรายชื่อผู้ที่รับการคาดหมายว่าจะเป็นนายกคนต่อไปค่ะก็คือหวังหยางหัวหน้าฝ่ายที่ปรึกษาการเมืองคนปัจจุบันหูชุนหัวรองนายกรัฐมนตรีและเฉินมินเอ๋อหัวหน้าพรรคคอมมิวนิสต์ในเขตฉงชิ่งซึ่งยังไม่เคยมีประสบการณ์ในระดับประเทศนะคะก็ต้องจับตากันว่าจะเป็นอย่างไรอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจว่าจะมีทิศทางอย่างไรแล้วก็เรื่องของการรับมือกับการระบาดใหญ่ของโควิดว่าจะมีมาตรการอื่นมาแทนมาตรการโควิดเป็นศูนย์หรือเปล่ารวมถึงนโยบายต่อไต้หวันฮ่องกงทิเบตและมณฑลซินเจียงนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตกโดยเฉพาะกับสหรัฐก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่ได้รับความสนใจในการประชุมครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะเอาละค่ะปิดท้ายกันที่ไต้หวันกันนะคะคุณรัตพลคะ
ครับเป็นเรื่องร้อนๆระหว่างจีนกับไต้หวันเสริมขึ้นมานะครับไต้หวันนั้นได้ยิงเตือนโดรนของกองทัพจีนที่บินนอกชายฝั่งของไต้หวันในวันอังคารนะครับไม่นานหลังจากที่ผู้นำไต้หวันนั้นประกาศกร้าวพร้อมตอบโต้อย่างรุนแรงท่ามกลางความตึงเครียดบริเวณช่องแคบไต้หวันตามรายงานของรอยเตอร์นะครับ นี่ถือเป็นครั้งแรกนะครับที่ไต้หวันเริ่มยิงเตือนเครื่องบินของกองทัพจีนบริเวณรอบเกาะไต้หวันและเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีไช่อิงเหวินได้กล่าวในวันเดียวกันว่าได้สั่งให้กองทัพไต้หวันตอบโต้กลับอย่างรุนแรงต่อสิ่งที่ผู้นำไต้หวันนั้นระบุว่าเป็นการยั่วยุจากจีนนะครับประธานาธิบดีไช่นั้นวิจารณ์จีนเกี่ยวกับการใช้โดรนและกิจกรรมการเคลื่อนไหวทางทหารของจีนว่าเป็นการทำศึกสงครามแดนสีเทาโดยการข่มขู่และกดดันที่น่าจะมุ่งหวังทำให้กองกำลังของไต้หวันอ่อนล้าพร้อมๆกับการทดสอบความสามารถในการตอบโต้ของตนไปด้วยประธานาธิบดีไต้หวันกล่าวกับเหล่าทหารเรือในวันอังคารนะครับว่าเธอนั้นต้องการบอกกับทุกคนว่ายิ่งศัตรูยั่วยุไต้หวันมากเท่าใดไต้หวันนั้นก็ยิ่งสงบนิ่งลงมากเท่านั้นและเราจะไม่ยั่วยุให้เกิดความขัดแย้งและเราจะเดินหน้าฝึกความอดทนอดกลั้นแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ตอบโต้กลับพร้อมกับสั่งการให้กระทรวงกลาโหมของไต้หวันนั้นใช้มาตรการตอบโต้ที่จำเป็นหากว่าต้องใช้มาตรการรุนแรงนะครับเมื่อปกป้องน่านฟ้าของไต้หวันและไม่ได้ลงรายละเอียดเพิ่มเติมใดๆครับคุณธิการ
ค่ะในเรื่องนี้นะคะยังไม่มีความคิดเห็นจากฝั่งทางการจีนในช่วงเวลาที่รายงานข่าวนะคะแต่เมื่อวันจันทร์ทางกระทรวงการต่างประเทศจีนก็ปัดข้อร้องเรียนของไต้หวันเกี่ยวกับเรื่องของโดรนโดยบอกว่าไม่มีอะไรที่ต้องทำให้เป็นประเด็นค่ะคุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะช่วงหน้าข่าวธุรกิจรออยู่ค่ะ เข้าสู่ช่วงข่าวธุรกิจวันนี้ดัชนีสำคัญสำคัญคุณรัฐพลปิดตัวในแดนลบอีกแล้ว After Shock ยังมีมาอย่างต่อเนื่องซึ่งก็ต้องจับตากันนะคะเพราะว่ามีตัวเลขในตลาดแรงงานที่มีออกมาในวันอังคารตามเวลาสหรัฐก็ทำให้หลายคนคาดการณ์ว่าเฟดนั้นจะขึ้นดอกเบี้ยสู้เงินเฟ้อไปอีกมากน้อยแค่ไหนนะคะโดยดาวโจนส์ค่ะปิดลบ308จุดที่
ครับ
31,791 จุด NASDAQ ปิดลบ135จุดที่ 11,883 จุดนะคะ S&P ปิดลบ 44 จุดที่ 3,986 จุดค่ะราคาทองคำปิดลบ 0.04% ที่ 1,735 ดอลลาร์กับอีก 60 เซนต์ต่อออนซ์ค่ะไปที่ประเด็นเรื่องของพลังงานของฝรั่งเศสกันก่อนก็มีการเคลื่อนไหวด้วยใช่ไหมคะ
ครับฝรั่งเศสนั้นก็มีปฏิกิริยานะครับเรื่องก๊าซจากรัสเซียนะครับโดยข่าวระบุว่าฝรั่งเศสนั้นกล่าวหารัฐบาลรัสเซียว่าใช้การส่งพลังงานเป็นอาวุธสงครามหลังจากที่บริษัทก๊าซพรอมของรัสเซียนั้นลดการส่งก๊าซธรรมชาติไปยังยุโรปและเตรียมระงับการส่งผ่านท่อขนส่งไปยังเยอรมนีตั้งแต่วันพุธนี้ด้วยนะครับ เวลานี้นะครับรัฐบาลยุโรปหลายประเทศกำลังพยายามหาทางรับมือกับราคาพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นสำหรับภาคธุรกิจและครัวเรือนต่างๆและหาพลังงานทางเลือกนอกเหนือจากน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของรัสเซียในช่วงฤดูหนาวที่จะถึงนี้ด้วยนะครับ บรรดาประเทศตะวันตกต่างเกรงครับว่ารัสเซียกำลังพยายามให้ราคาพลังงานโลกสูงขึ้นเพื่อลดความสามารถของชาติตะวันตกในการต้านทานการรุกรานของรัสเซียในยูเครน ซึ่งเป็นยุทธวิธีที่ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนเรียกว่าเป็นการก่อการร้ายทางเศรษฐกิจตั้งแต่ทางรัสเซียปฏิเสธแต่ทางรัสเซียนั้นปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะครับทั้งนี้ท่อก๊าซ Nord Stream ซึ่งใช้เป็นท่อการส่งก๊าซจากรัสเซียไปยังยุโรปนั้นได้กลายมาเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญในการทำศึกสงครามทางเศรษฐกิจระหว่างรัสเซียและสหภาพยุโรปโดยก่อนหน้านี้บริษัทก๊าซพรอมนั้นได้เตือนไปยังประเทศในยุโรปแล้วว่าจะมีการระงับการส่งก๊าซชั่วคราวระหว่างวันพุธถึงวันศุกร์เนื่องจากเหตุผลด้านการซ่อมบำรุงครับคุณอิทธิการ
ค่ะเรื่องนี้ทางโฆษกรัฐบาลรัสเซียนะคะดิมิทรี เพชคอฟก็เปิดเผยในวันอังคารว่าปัญหาทางเทคนิคที่เกิดจากมาตรการลงโทษของชาติตะวันตกก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่ขัดขวางการขนส่งก๊าซนะคะแต่ว่าทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานของฝรั่งเศสนะคะก็บอกในวันอังคารด้วยเช่นกันว่าเป็นที่ชัดเจนว่ารัสเซียนั้นใช้การส่งก๊าซเป็นอาวุธในสงครามและต้องเตรียมพร้อมรับมือในกรณีที่เลวร้ายที่สุดเมื่อเกิดปัญหาการขัดขวางกระบวนการขนส่งค่ะโดยที่ผ่านมารัสเซียก็ส่งก๊าซผ่านท่อ Nord Stream 1 ในระดับ 20% ของความสามารถที่ส่งได้นะคะทำให้เกิดความกังวลว่าการระงับการขนส่งในสัปดาห์นี้ค่ะจะถูกขยายเวลาออกไปแม้ว่าทางรัสเซียนั้นจะยืนยันว่าไม่มีนัยยะแอบแฝงในการระงับการขนส่งครั้งนี้นอกเหนือจากปัญหาทางเทคนิคที่บอกไปและรัฐมนตรีพลังงานของสหภาพยุโรปก็มีกำหนดที่จะหารือกันนะคะในวันที่ 9 กันยายนนี้เกี่ยวกับวิกฤตพลังงานในยุโรปค่ะโดยมีรายงานด้วยว่าทางเยอรมนีนั้นมีท่าทีที่เปิดกว้างนะคะที่จะหารือในเรื่องการกำหนดราคาขั้นสูงสำหรับก๊าซธรรมชาติที่จะขายในยุโรปด้วยค่ะ
ครับ
จากยุโรปขยับกลับมาที่ไต้หวันกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าก็มีการเยือนไต้หวันของเจ้าหน้าที่ระดับสูงสหรัฐอีกคนแต่ก็เน้นย้ำว่านี่เป็นประเด็นธุรกิจล้วนๆใช่ไหมคะ
ครับจากเรื่องพลังงานนะมาเป็นเรื่องเซมิคอนดักเตอร์กันบ้างแล้วก็
ค่ะ
ปนการเมืองนิดๆก็ว่าได้นะครับผู้ว่าการรัฐแอริโซนาของสหรัฐนะครับดักดูซี่เดินทางถึงไต้หวันในวันอังคารนะครับในการเยือนที่เน้นการหารือเรื่องเซมิคอนดักเตอร์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำคัญในสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆและไต้หวันก็เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ด้วยนะครับผู้ว่าดูซี่นั้นได้เยือนไต้หวันครั้งนี้พร้อมกับประธานหอการค้าของรัฐและหัวหน้าสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจของรัฐเดียวกันนะฮะโดยมีภารกิจสำคัญคือการโน้มน้าวให้บรรดาบริษัทซัพพลายเออร์หรือว่าผู้ผลิตนะฮะรับออเดอร์มาผลิตนั้นร่วมทำธุรกิจกับผู้ผลิตรายใหญ่ของไต้หวันซึ่งก็คือไต้หวัน Semiconductor Manufacturing Group รู้จักกันในชื่อ TSMC นะครับที่กำลังสร้างโรงงานในอาริโซนามูลค่า 12,000 ล้านดอลลาร์ครับคุณอธิการ แถลงการของกระทรวงการต่างประเทศไต้หวันระบุว่าผู้ว่าการรัฐแอริโซนานั้นมีกำหนดพบหารือกับประธานาธิบดีไช่อิงเหวินของไต้หวันรวมทั้งบรรดาผู้นำธุรกิจในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์นะครับ เวลานี้ครับรัฐต่างๆในอเมริกานั้นกำลังพยายามแข่งขันเพื่อดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเพิ่งลงนามในกฎหมายสนับสนุนการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในสหรัฐครับ
ค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะผู้ว่าการรัฐอินเดียนาก็เพิ่งไปเยือนไต้หวันในภารกิจเดียวกันก็เป็นการเยือนไต้หวันติดต่อกันในช่วงไม่กี่สัปดาห์ของนักการเมืองอเมริกันนะคะโดยกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาสหรัฐเมื่อ
ครับ
29 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้น จะมีการจัดสรรงบประมาณมากกว่า 52,000 ล้านดอลลาร์นะคะแล้วก็ความช่วยเหลือด้านอื่นๆให้กับอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ในอเมริกาค่ะซึ่งรวมถึงการให้ส่วนลดด้านภาษี 25% กับผู้ลงทุนด้านการผลิตชิปคอมพิวเตอร์ในอเมริกาด้วยนะคะและความน่าสนใจของ TSMC ก็คือมีการประกาศแผนลงทุนมากมายล่าสุดก็คือ 3,500 ล้านดอลลาร์ในการตั้งโรงงานในแอริโซนา
ครับ
ซึ่งถือเป็นโรงงานผลิตแห่งที่ 2 ของ TSMC ในสหรัฐต่อจากรัฐวอชิงตันนะคะแล้วก็มีบริษัท Intel Corp นะคะก็ประกาศแผนสร้างโรงงานอีก 2 แห่งในแอริโซนาด้วยวงเงิน 20,000 ล้านดอลลาร์นะคะจากเดิมที่มีอยู่แล้ว 1 แห่งในรัฐนี้แล้วก็ต้นปีก็มีการประกาศลงทุนสร้างโรงงานอีกแห่งในรัฐโอไฮโอด้วยนะคะก็ถือว่าอเมริกานี่ก็มีการตั้งฐานการผลิตหลายแห่งที่น่าสนใจนะคะสั้นๆเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีล้มดีล Twitter นะคะอีลอน
ครับ
มัสก์ค่ะขอเลื่อนการพิจารณาคดี Twitter ออกไปจากเดือนตุลาคมนะคุณรัฐพลเป็นเดือนพฤศจิกายนอ้างอิงจากเอกสารที่ยื่นต่อศาลตามรายงานของรอยเตอร์นอกจากนี้มัสก์ยังยื่นแก้ไขข้อร้องเรียนต่อศาลด้วยหลังข่าวอดีตผู้บริหาร Twitter นั้นมาเปิดโปงช่องโหว่ของ Twitter ที่อาจทำให้ผู้ใช้แพลตฟอร์มนี้เสี่ยงต่อการถูกเจาะล้วงข้อมูลส่วนตัวนะคะซึ่งอาจเอื้อต่อการสู้คดีล้มดีล Twitter ของมัสก์ได้แต่ว่าในทัศนะของผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายค่ะมองว่าอาจจะสายเกินไปสักหน่อยสำหรับมัสก์นะคะในการเปลี่ยนเกมในตอนนี้ค่ะเอาล่ะไปที่เรื่องราวของยานยนต์กันต่อนะคุณรัตพล
ครับ
ประเด็นเรื่องยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าเนี่ยกำลังฮิตมากสำหรับคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมแต่หลายคนก็ตั้งประเด็นคำถามต่อมาว่าแล้วความนิยมในหมู่รถเครื่องแรงที่พึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยจะได้ไปต่อหรือไม่คุณธัญพรสุนทรวงศ์นำรายงานจาก AP มาถ่ายทอดเสนอเพิ่มเติมค่ะ
รถ muscle car หรือรถเครื่องแรงของชาวอเมริกัน ซึ่งได้ชื่อนี้มาจากการที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ มีสมรรถนะที่แรงและเร็ว รถ muscle car ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันบางรุ่น จะมีเสียงที่ดังสนั่นมากที่เรียกกันว่า Thundering อันเป็นเอกลักษณ์ของรถเครื่องแรงจากอเมริกาค่ะ แต่ปัจจุบันความสนใจในรถยนต์ไฟฟ้าของผู้คนทั่วโลกทำให้เกิดคำถามขึ้นมาว่าจะมีรถเครื่องแรงที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าออกสู่ตลาดหรือไม่ บริษัท Stellantis ผู้ผลิตรถเครื่องแรงสัญชาติอเมริกันที่มีชื่อเสียง 2 รุ่น คือ Dodge Challenger และ Charger ส่วน General Motors ก็ผลิตรถรุ่น Chevrolet Corvette ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยม ซึ่งทั้งสองบริษัทต่างเกิดคำถามว่า บริษัทจะสามารถทำให้บรรดา Gearheads หรือแฟนพันธุ์แท้ผู้ชื่นชอบรถยนต์แบบคลาสสิก และทรงพลังซึ่งใช้เชื้อเพลิงจำนวนมาก ยังคงสนใจและใช้รถยนต์แบบนี้อยู่หรือไม่นะคะ ความท้าทายอย่างหนึ่งของการแข่งขันระหว่างรถที่พึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลแบบดั้งเดิม กับรถยนต์รุ่นใหม่ๆที่ใช้แบตเตอรี่นั้น คือเรื่องของความเร็ว เพราะตอนนี้รถที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ากลับมีความเร็วกว่ารถยนต์ที่ใช้น้ำมันแบบดั้งเดิม ที่ชูจุดขายจากแรงม้า ซึ่งสะท้อนถึงกำลังของรถที่สร้างขึ้นโดยเครื่องยนต์ ที่ยิ่งแรงม้าสูงมากจะหมายถึงรถที่มีประสิทธิภาพสูงไปด้วยค่ะ รถรุ่นใหม่ๆ สามารถขับขี่ได้รวดเร็วและควบคุมรถได้ง่ายกว่ารถยนต์ที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่นะคะ ในขณะที่รถรุ่นใหม่เหล่านี้กลับไม่ส่งเสียงดังมากนัก ในเรื่องนี้ทางบริษัทผู้ผลิตรถยนต์ Stellantis หวังว่าบรรดา Gearheads หรือผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันแบบเก่า จะกลายมาเป็น Battery Heads หรือผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าในอนาคต โดยบริษัทลูกครึ่งอเมริกันอิตาเลียนนี้ ตัดสินใจหยุดผลิตรถยนต์รุ่น Challenger Charger และ Chrysler 300 ที่ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันภายในสิ้นปี 2023 และบรรดาบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ ก็กำลังดำเนินการในลักษณะเดียวกันนี้ด้วยค่ะ ทั้งนี้ผู้ผลิตรถยนต์ในยุโรปหลายราย พัฒนารถไฟฟ้าประสิทธิภาพสูงออกจำหน่ายในท้องตลาดแล้ว ทั้ง Porsche Audi และ Mercedes-Benz ฝั่ง General Motors กล่าวว่าอีกไม่นานทางบริษัทจะผลิต Corvette ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ส่วน Polestar ซึ่งเป็นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าที่ก่อตั้งโดยเจ้าของ Volvo กล่าวว่ากำลังจะผลิตรถเปิดประทุน หรือรถเล็กที่ขับสนุกด้วยพลังงานไฟฟ้าออกสู่ตลาดในเร็ววันนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามรัฐบาลของประเทศต่างๆทั่วโลกได้ออกข้อกำหนดให้รถยนต์สร้างมลพิษให้น้อยลง โดยรัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐได้ออกกฎเกณฑ์ใหม่เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อไม่นานมานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เรื่องดังกล่าวยังผลให้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์เริ่มมุ่งเน้นการผลิตรถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น ด้วยการปรับปรุงโรงงานผลิตรถยนต์บางแห่งเพื่อให้สามารถผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้ รวมทั้งสร้างโรงงานใหม่เพื่อรองรับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอีกด้วยค่ะ สำนักงานคุ้มครองสิ่งแวดล้อมแห่งสหรัฐหรือ EPA กล่าวว่ารถยนต์ของบริษัท Stellantis ใช้เชื้อเพลิงมากที่สุดและส่งผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมมากที่สุด รถยนต์บางรุ่นเช่น Charger รุ่นที่มีเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า Hemi Hellcat ใช้เชื้อเพลิง 1 ลิตรต่อระยะทางเพียง 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ กฎใหม่ที่กำหนดโดย EPA ระบุว่ารถยนต์รุ่นใหม่ของบริษัททั้งหมดจะต้องประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่าที่เป็นอยู่ในขณะนี้ภายในปี 2026 ทางด้านริก เนลสัน เจ้าของบริษัทซ่อมรถมัสเซิลคาร์ในรัฐอิลลินอยส์ซึ่งชื่นชอบรถรุ่นเก่าๆกล่าวว่าอาจจะเป็นการยากที่จะขายรถยนต์ไฟฟ้าให้กับผู้ขับขี่ที่มีอายุมากแล้วที่โตมากับรถยนต์ขนาดใหญ่ที่มีเสียงดังแต่เขาทราบว่ามีหลายๆบริษัทเริ่มคิดจะนำระบบขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้ามาใช้กับรถยนต์คลาสสิก ดังนั้นอนาคตของรถอเมริกันพันแรงจะยังไม่จบลงอย่างแน่นอนค่ะ ธัญพร สุนทรวงศ์ VOA ภาคภาษาไทย กรุงวอชิงตันค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ คุณธัญพรค่ะ สั้นๆกับองค์การอนามัยโลกนะคะ สั่งพักงานผู้อำนวยการภาคพื้นแปซิฟิกตะวันตกอย่างไม่มีกำหนดนะคะจากข้อกล่าวหาเรื่องการเหยียดเชื้อชาติ และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมตามรายงานของ AP นะคะ แต่ว่าทางผู้อำนวยการภาคพื้นแปซิฟิกตะวันตกนั้นก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับ AP ในประเด็นนี้ แต่ก็เคยปฏิเสธไปก่อนหน้านี้ถึงข้อกล่าวหาดังกล่าวด้วยค่ะ คุณกำลังรับฟังข่าวสดสายตรงจาก VOA ภาคภาษาไทยกรุงวอชิงตันนะคะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะไปที่เรื่องราวของราชวงศ์อังกฤษกันค่ะ ส่งท้ายวันนี้นะคะ 25 ปีก่อนมีเหตุการณ์สะเทือนโลกกับการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าในอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่กรุงปารีสนะคะ เรื่องราวของพระองค์ก็เป็นที่จับจ้องไปทั่วโลก ซึ่งวันนี้คุณรัตพลก็จะพาย้อนกลับไปในเหตุการณ์นี้ รวมถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นของราชวงศ์อังกฤษนับแต่นั้นค่ะ
ครับคุณที่การ 31 สิงหาคมนะฮะปีคศ 1997 นะฮะทั่วโลกนั้นตกตะลึงกับข่าวการสิ้นพระชนม์ของเจ้าหญิงไดอาน่าที่กรุงปารีสนะครับแล้วก็สำนักข่าว AP เนี่ยก็จัดใหญ่นะเป็นบทความยาววิเคราะห์นะว่า ชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยได้ให้อะไรกับราชวงศ์อังกฤษในเรื่องของการสร้างความเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับถ้าย้อนกลับไปนะผู้คนทั่วโลกเนี่ยได้รู้จักเจ้าหญิงไดอาน่าในฐานะที่เป็น
ค่ะ
พระชายาของเจ้าฟ้าชายชาลส์มกุฎราชกุมารของอังกฤษนะเธอก็เติบโตในตระกูลอันสูงศักดิ์ของอังกฤษแล้วภาพจำของคนทั่วโลกก็คือ ภาพวันแต่งงานหรือว่าวันพิธีเสกสมรสของเจ้าหญิงไดอาน่ากับเจ้าฟ้าชายชาลส์ที่วิหารเซนต์พอลนะฮะชุดแต่งงานของเจ้าหญิงไดอาน่ายาว 25 ฟุตนะก็เป็นภาพจำของประชาชน จากนั้นเนี่ยชีวิตสมรสของพระองค์กับเจ้าฟ้าชายชาลส์เนี่ยก็ประสบกับมรสุมนะฮะแล้วก็นำมาซึ่งผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรงนะฮะไดอาน่าก็ได้กล่าวถึงผลกระทบทางจิตใจที่เธอนั้นมีความทุกข์ถึงขั้นคิดร้ายนะที่จะทำร้ายตนเองแล้วก็จากนั้น ก็เป็นเหตุการณ์สลดนะฮะก็คือที่กรุงปารีสที่เจ้าหญิงไดอาน่านั้นทรงถูกตามโดยช่างภาพปาปารัสซี่จากโรงแรมในกรุงปารีสแล้วก็ รถยนต์ที่เดินทางไปด้วยกับอัลฟาเยตนะฮะโดดี้อัลฟาเยตที่เป็นคู่รักของพระองค์นั้นก็เสียหลักแล้วก็อุบัติเหตุครั้งนั้นก็ทำให้พระองค์นั้นสิ้นพระชนม์นะ AP เนี่ยรายงานว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนะพร้อมทั้งเรื่องราวชีวิตของไดอาน่าเนี่ยได้สร้างการเปลี่ยนแปลงต่อราชวงศ์อังกฤษนะฮะ สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจของบทความนี้ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ของราชวงศ์กับสื่อนะเพราะว่าชีวิตของเจ้าหญิงไดอาน่านั้นก็ได้รับผลกระทบกับเรื่องนี้นะเขาบอกว่าด้านหนึ่งเนี่ย เจ้าหญิงไดอาน่าเองก็ทรงไม่ชอบสื่อเพราะว่าเป็นการรู้สึกว่าพระองค์นั้นถูกละเมิดความเป็นส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทรงเข้าใจว่าสื่อเนี่ยสามารถทำให้โครงการที่พระองค์สนใจเนี่ยได้รับการตระหนักถึงในสังคมวงกว้างนะเช่นภาพที่หลายคนเห็นทั่วโลกการที่เจ้าหญิงไดอาน่านั้นทรงสัมผัสกับผู้ป่วยโรคเอดส์นะหรือว่าไปทำงานช่วยเหยื่อที่มีความเสี่ยงต่อกับระเบิดในประเทศแองโกลานั้นก็ทำให้ประเด็นเหล่านี้ถูกหยิบขึ้นมาพูดถึงในระดับโลกในวงกว้างนะฮะ สิ่งนี้เนี่ยส่งผลต่อพระโอรสทั้งสองพระองค์ของเจ้าหญิงไดอาน่าก็คือเจ้าชายแฮร์รี่และเจ้าชายวิลเลียมทั้งสองพระองค์เนี่ยสนใจในเรื่องงานการกุศลนะเจ้าชายวิลเลียมกับเจ้าหญิงเคทพระชายาก็สนใจในเรื่องของการช่วยเหลือบุคคลต่างๆเรื่องสุขภาพจิตนะส่วนเจ้าชายแฮร์รี่ก็สนใจในเรื่องของการช่วยเหลือทหารผ่านศึกที่ได้รับบาดเจ็บนะ แม้แต่ควีนอลิซาเบธเองเนี่ย สื่อ AP ก็บอกว่า คนเนี่ยชอบควีนอลิซาเบธหลังจากที่พระองค์ทรงปรับตัวให้มีความเข้าถึงง่ายขึ้นแล้วก็มีความเป็นพิธีการน้อยลงนะภาพจำที่คนชื่นชมนะตามรายงานของ AP ก็คือว่าภาพที่ควีนอลิซาเบธนั้นออกภาพยนตร์สั้นกับหมีที่เป็นสัญลักษณ์หมีการ์ตูนนะที่เป็นสัญลักษณ์ของอังกฤษก็คือหมีแพดดิงตัน
ค่ะ
แล้วก็เปิดเผยว่าภายในกระเป๋าสีดำที่พระองค์ถือเป็นประจำนั้นข้างในก็คือเป็นขนมปังทาแยมเผื่อไว้ยามฉุกเฉินถ้าอยากจะได้รับทรงเสวยของว่าอยากจะเสวยของว่างก็จะมีขนมปังทาแยมนี้นะแต่ท้ายที่สุดเนี่ย AP ขมวดปมอย่างนี้คุณอิทธิการว่าสิ่งที่ชีวิตของไดอาน่า
ค่ะ
สามารถถอดบทเรียนได้กับราชวงศ์อังกฤษที่ต้องดูบททดสอบต่อไปก็คือเรื่องอื้อฉาวของเจ้าฟ้าชายแอนดรู ที่เป็นมีความเป็นมิตรกับเจฟฟรีย์เอปสตีนซึ่งเป็นมหาเศรษฐีอเมริกันที่ถูกตัดสินว่ากระทำผิดในการล่วงละเมิดผู้เยาว์นะแล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์กับเมแกน คู่สมรสของเจ้าชายแฮร์รี่ว่าต่อไปนั้นจะเป็นอย่างไรครับคุณอิทธิการ
ถือว่าเป็นประเด็นเข้มข้นนะคะ มองย้อนตั้งแต่ 25 ปีก่อนถึงเหตุสะเทือนโลก แล้วก็ 25 ปีหลังจากนั้นว่ามีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ คุณรัตพลค่ะ และที่จบไปคือข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตันวันนี้ ดิฉันนิธิกาญจน์ กำลังวรรณและคุณรัตพลอ่อนสนิทผู้รายงาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Voice of America,
สวัสดีครับ
Washington. Voice of America,
สวัสดีครับ
Washington.
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณนีธิกาญคะ
สวัสดีค่ะ คุณธีรารัตน์ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนื้อหาเข้มข้นทีเดียวค่ะ โดยเฉพาะช่วงสุดท้าย ดิฉันเห็นประเด็นเล็กๆ ประเด็นหนึ่งเกิดขึ้นคือเรื่องอิทธิพลสื่อนะคุณรัฐพลคุณนิธิการ
ค่ะ
สื่อทำให้บางทีชีวิตเปลี่ยน ได้เลยในชั่วข้ามคืน เพียงแค่ได้มีโอกาสเผยแพร่ไปทั่วโลกก็ทำให้ วันรุ่งขึ้นเนี่ยต้องรับมือกับพลังของสื่อและสายตาของทุกผู้คนที่มองมาที่ตัวผู้ที่ตกเป็นข่าวทั้งไม่ว่าจะเป็นเรื่องบวกเรื่องลบนะคะ ที่เราได้เห็นกันอย่างเช่น นักแสดงที่มีเรื่องชั่วข้ามคืน วันรุ่งขึ้นก็ต้องรับมืออย่างหนัก หรือคนที่ต้องการความช่วยเหลือ คนที่เป็นนักเรียนที่ยากจน พอเป็นข่าวปุ๊บโอ้โห เงินบริจาคมาหลายล้านเหล่านี้เป็นต้นนะคุณรัฐพลมันเป็นอิทธิพลที่ทรงอิทธิพลมากสำหรับสื่อที่สื่อสารออกไปนะคะ
ใช่ครับ สมัย 1997 นั้นสื่อยังเป็นสื่อแบบดั้งเดิมนะ
ค่ะ
ก็คือนักข่าวตามถ่ายรูป
ใช่
เสร็จแล้วก็ลงตามสื่อหลัก เอาภาพไปขายตามสื่อหลักๆ หรือว่าแท็บลอยด์ต่างๆ แต่ปัจจุบันนะครับคุณธีรัตน์อย่างที่ทราบ ประชาชนทั่วไปถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียแล้วก็เกิดการแชร์กันอย่างมากมาย
อืม
ก็กลายเป็นคลื่นกระแสที่เกิดขึ้นจากสื่อที่จริงๆแล้วก็คือประชาชนด้วยกันนี่เองนะครับ
ก็เหมือนเป็นนักข่าวพลเมืองถ้าถ่ายทอดเรื่องราวที่ดีก็เป็นประโยชน์กับสังคมแต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะมาตีแผ่ในอีกหลายแง่มุมที่ทำให้เราได้ฉุกคิดเหมือนกันค่ะในประเด็นนี้
ค่ะ การใช้สื่ออย่างสร้างสรรค์แล้วก็ไม่เกิดผลกระทบต่อคนอื่นก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะที่ ทุกคนที่เป็นสื่อสมัยนี้ต้องระมัดระวังเพราะว่าเมื่อก่อนกว่าที่คุณนิติการจะเขียนได้จะถือไมค์ได้ต้องมีความรู้เรื่องกฎหมายจริยธรรมต้องเรียนรู้เรื่องการสื่อสารนะแต่ทุกวันนี้ใครก็